ตั้งใจร่วมกิจกรรม อาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็ มันเป็นการฝึก ทุกอย่างเป็นการฝึก ในเมื่อเรามาฝึกแล้วมันเหนื่อยมันง่วงอย่างที่หมวดเคยพูดตลอด เอาให้มันได้ประโยชน์ ฐานใหม่ทราบ ไม่
กัดมือนะมึงระวังระวังระวังเฮ้ย อะไร
ลงไปให้ถึงดิ
อะไรเอา เฮ้ย อะไรตับ <laughs> ตับ
เข้าใจไหม
ครับ
ข้างในนี้อาจมีสัตว์อันตรายอยู่
ครับ
แต่ไม่มีพิษ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
แต่อาจจะเจ็บหน่อย
ครับ
กล้าไหม
ครับ
กล้าไหม
กล้าครับ
เป็นทหารมันต้องกล้าเอาค่อยๆล้วงลงไปอย่าล้วงลงไปเร็วค่อยๆล้วงลงไป ค่อยๆล้วงลงไปบางทีมันอาจจะขึ้นมาจับขึ้นก็ได้ ล้วงเบาๆ
ตอน
เฮ้ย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 เองโดนตัวมันแรงมันมับเขาให้เอามับเขาให้เอาทำไง ค่อยๆล้วงมันอยู่ลึกอยู่อยู่ลึกอยู่เบาๆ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 เบาเข้าไป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ณเบื้องนี้
ที่สิงสถิตอยู่ณเบื้องนี้
ผู้กล้าทั้งหลาย
ผู้กล้าทั้งหลาย
แห่งสมรภูมิรบ
แห่งสมรภูมิรบ
แห่งหน่วย123 พัน3
แห่งหน่วย123 พัน3
ท่าน ท้าวสุรภูมิ
ฐานใหม่ผัดนี้ ได้ข่าวว่าไม่มีวินัยกันเลยหรือไง ใช่ไหมครับท่าน
รบ123ไม่บันทางพันสามน้ำเย็นใจ จะบุกเข้าโดยป่าป่าดงเพน จะศึกเนื้อหรือเสือตายไม่หวั่นเกรง ข้าขอให้สัตย์ปฏิญาณ จะพิชิตเราไม่ผ่านอย่างอันกล้า ขอพี่รามรวมจิตเพื่อปฏิญาณ จะล้างผลาญอริสิ้นแผ่นดินไทย
มันลื่นๆครับ
ลื่น
มันเหมือนลูกโป่งใส่น้ำครับ
ฮะ
เหมือนลูกโป่งใส่น้ำครับ
ใช่เหรอ
ครับ